สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวย แล้วก็น้องๆ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ น้องๆ เข้ามาใหม่หรือมาเก่า สวัสดีนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีนะคะ อัดคลิปก็เสียงรถกับข้าวมาขายเลย <laughs> กำลังอัดคลิปก็เสียงรถกับข้าว กับข้าวมาแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ น้องๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีชุดสองตัวนะคะ เอามาให้น้องๆไปไว้เสียงดวงเสียงโชคค่ะ วันนี้ค่ะ ชุดสองตัวนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีนะคะ เพิ่งจะลงอัดคลิปแล้วรถกับข้าว กับข้าวมาเลย แทรกเข้ามา <laughs> สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมให้ช่องป้าธาดา สวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้มีชุดสองตัวอย่างเดียวนะคะ ให้น้องๆไปไว้เสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขสวยเลขงามอีกแล้วค่ะมื้อนี้นะ ขอให้เข้าให้อีกนะคะ งวดนี้นะ เข้าให้อีก น้องๆจะได้เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ให้น้องๆไว้เป็นแนวทางค่ะ น้องๆค่ะ ให้เอาไปเป็นแนวทาง หันยังไงอีกเนาะ จะได้ ชัดหรือไม่ชัดอีกเนาะนี่ค่ะ จะจัดให้ไหมเนาะวันนี้ เขียนผิดข้างอีกแล้วค่ะ จะหันยังไงเนี่ย เออเนาะ เขียนผิดอีกแล้ว แล้วจะหันถูกไหมคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ น้องๆคะ เดี๋ยวเอาค่ะ เขียนให้ใหม่แล้วเนี่ย จะขึ้นจอเข้าไปสลับหัวสลับหางอีกแย่อีก หันยังไงคะ หันอย่างนี้เอาเนาะ ต้องหันอย่างนี้เอา สลับหัวสลับหางอีกหรือเปล่าเนาะค่ะ ว่าเราก็ไปดูคลิปเอาเนาะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวตามไปดูให้เหมือนเดิมนะคะ น้องๆค่ะ บางทีก็จำชื่อช่องไม่ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์หาก็ไม่เป็น ถ้าภาษาไทยเออพอหาได้นะคะ น้องๆค่ะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> ต้องภาษาไทยอะเข้าไปดู ขอบคุณน้องๆนะคะที่มาดูคลิปให้นะคะอย่าลืมนะกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยเด้อค่ะน้องๆที่น่ารักทุกท่านแหละค่ะที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆเลย ช่องก็เป็นช่องเล็กๆเนาะเมื่อไหร่เนาะเราจะมี คนดูเยอะๆมีผู้ติดตามให้เยอะๆเนาะน้องๆค่ะเราก็อยากมีผู้ติดตามเพิ่มเยอะๆค่ะ ทำยังไงดีล่ะคะน้องๆคะ เพราะมันเป็นช่องไม่ใหญ่โตเนาะ วันนี้มีใครไลฟ์สดหรือยังเนาะค่ะจะไปหาก่อน จะเข้าไปดูน้องๆเหมือนกันค่ะ อ้าวแบตเตอรี่หมดอันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ชาร์จเราจะไปหาน้องๆแบตเตอรี่หมดเขาบอก อืมแบตเตอรี่หมดตอนไหนเนาะเนาะ จะมาหาน้องๆแบตเตอรี่หมด โอ้ยไปชาร์จแบตไว้ค่ะน้องๆค่ะจะไปหาน้องๆนะคะเอามาดูแบต แบตไม่มี ไม่ใช่อะไรอะตั้ง ตั้ง เปิดทิ้งไว้อะค่ะดูของน้องน้องต้อมเอาเปิดทิ้งไว้ เลยเพิ่งมาดูวันนี้ได้ชุดเออสองตัวนะคะน้องๆจดไว้นะคะ ป้าธดาจะบอกนะคะชุดสองตัวนะคะจะกลับหัวกลับหางให้อีกไหมเนาะนี่เนาะ นี่นะคะน้องๆคะชุดสองตัวนะมีหกศูนย์แปดหนึ่งสองห้า ห้าศูนย์ นะคะน้องๆคะ เห็นนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะหกศูนย์แปดหนึ่งสองห้าห้าศูนย์สามแปดสามเก้านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แม่นๆอีกนะคะงวดนี้ค่ะ เห็นนะคะน้องๆค่ะ ทางช่องเราก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อย่าลืมนะคะเอาไปเสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะน้องๆค่ะ งวดนี้เขาบอกมีศูนย์นะคะ แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ หกศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ลองซื้อดูนะคะ ก็ได้มาทุกวันนะคะ ตัวเลขเปลี่ยนไปเรื่อยเลย น้องๆชอบชุดไหนน้องๆก็หาซื้อชุดนั้นไว้นะคะ ทางช่องก็มานำเสนอให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ น้องๆคะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปให้ทางช่องเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่มาดูคลิปให้นะคะ ได้ดูอีกรอบนะคะ น้องๆค่ะ ค่ะ มีหกศูนย์ แปดหนึ่ง สองห้า ห้าศูนย์ สามแปด สามเก้า น้องๆชอบชุดไหน น้องๆก็ จัดเลยค่ะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สักใบสองใบนะคะ น้องๆค่ะ เลขสวยมากค่ะ หกศูนย์ ชอบมาก หกศูนย์ แปดหนึ่ง สองห้า ห้าศูนย์ สามเก้า สามแปด นะคะ น้องๆค่ะ น้องๆชอบชุดไหนจัดไว้เลยนะคะ เนี่ย มีโอกาสถูกเลขท้ายสองตัวนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ น้องๆค่ะ เลขสวยมากค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน ทางช่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องด้วยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ น้องๆค่ะ จะตามกลับไปหาน้องๆนะคะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ น้องๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ด้วยนิดนึง ดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ และก็เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ป้าธาดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องให้นะคะ เราเป็นช่องเล็กๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องป้าธาดาด้วยนะคะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ น้องๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ